วันนี้เราก็จะมาพิจารณาว่าฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ สอง หรือไม่โจทย์ของเราคือใคร โจทย์ของเราคือฟังก์ชันนี้นะคะ ฟังก์ชัน f(x) นะคะ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบด้วย สี่ ทั้งหมดส่วนด้วย x ลบด้วย สอง เมื่อ x ไม่เท่ากับ สอง เราจะพิจารณาเป็นตัวนี้นะคะ และก็เท่ากับฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สาม เท่ากับ สาม ก็ต่อเมื่อ x ของเราเท่ากับ สอง นะคะ ถ้า x เท่ากับ สอง เราจะให้ค่า f(x) เป็น สาม นะคะ ให้ค่า f(x) เป็น สาม นะคะ จากโจทย์นะคะ เวลาจะเราจะพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่นะคะ เราคิดถึงใคร เราคิดถึงบทนิยามของฟังก์ชันต่อเนื่องที่ให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ไม่ใช่ฟังก์ชันต่อเนื่อง เป็นฟังก์ชันซึ่งนิยามบนช่วงเปิด ab นะคะ แล้วก็มี c อยู่ใน ab จะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่ออะไรนะคะ ก็ต่อเมื่อ อันแรกนะคะ อันแรก fc หาค่าได้ อันที่สองฟังก์ชันลิมิตของฟังก์ชันหาค่าได้ อันสุดท้ายเราจับ หนึ่ง และ สอง มาทำอะไรกัน มาเท่ากับกันนะคะ ถ้าเกิดเท่ากับกันเมื่อไหร่ก็ตามจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะคะ ก็ดำเนินการทันทีเลยค่ะ วิธีทำวิธีทำนะคะ จากโจทย์ของเรา จากโจทย์ของเราฟังก์ชัน f(x) ของเราเท่ากับแบบนี้เมื่อ x ไม่เท่ากับ สอง เท่ากับ สาม เมื่อ x เท่ากับ สอง นะคะ จากบทนิยามเราสตาร์ทที่อันแรกเลยนะคะ ที่อันแรกเราบอกว่า fc หาค่าได้ ซึ่ง fc ข้อนี้เราจะได้ว่าเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์จะได้ว่า fc ของเราคือเราสนใจ c ที่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ สอง f สอง ของเราก็เลยมีค่าเท่าไหร่นะคะ เป็น สาม ทันที เราก็ได้เรียบร้อย ซึ่งข้อ หนึ่ง ของเราเป็นไงนะคะ ข้อ หนึ่ง ของเราผ่าน ต่อไปในอันที่สองนะคะ อันที่ สอง เราจะหาลิมิตของเขานะคะ เราจะหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้นะคะ ซึ่งหาได้จากอะไรนะคะ จากลิมิตของฟังก์ชัน f(x) ของเราที่เข้าใกล้ x เข้าใกล้ สอง นะคะ ซึ่งมี สอง ทางด้านซ้ายและ สอง ทางด้านขวา เราก็ใช้สมการนี้ได้เลยนะคะ ใช้สมการตัวนี้นะคะ x กำลัง สอง ตัวนี้เลย เราก็ใส่ลิมิตเข้าไปนะคะ x กำลังสองลบด้วยสี่ทั้งหมดส่วนด้วย x ลบด้วยสองนะคะซึ่งเวลาเราหาลิมิตเนาะเราก็คิดถึงอะไรทันที ถ้าเราเกิด take limit เข้าตัวส่วน จะเห็นว่าลิมิตมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งใช้ทฤษฎีบทสองข้อห้าไม่ได้ เราก็เลยทำไงนะคะ จัดรูปฟังก์ชันใหม่ เราก็จัดรูปฟังก์ชันใหม่ตัวบนนี้นะคะ ที่ครูแถบเหลืองข้างบนนี้นะคะ ขออนุญาตเอาแถบตัวนี้ออกก่อน x กำลังสองลบด้วยสี่เราคิดถึงหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองนะคะ กลายเป็นหน้าคือ x ลบสองนะคะ คูณด้วย x บวกด้วยสองทั้งหมดส่วนด้วย x ลบด้วยสองเมื่อ x เข้าใกล้สองและเราก็จะเห็นว่า x ลบด้วยสองส่วนด้วย x ลบด้วยสองหารกันเป็นหนึ่งนะคะ พอเขาเป็นหนึ่งปุ๊บ เราทำไงทันที เราก็ดำเนินการต่อได้ทันทีว่าเป็นลิมิตของ x บวกด้วยสองนะคะ อย่าลืมวงเล็บนะคะ อย่าลืมวงเล็บนะคะ ลิมิตของ x บวกด้วยสองเมื่อ x เข้าใกล้สองก็ take limit เข้าเป็นสองนะคะ ลิมิตของสองก็มีค่าเป็นสองเครื่องหมายบวก และก็ได้ค่าเป็นสี่ซึ่งในขั้นที่สองของเรานะคะ มีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็นสี่เท่ากับขั้นที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ ที่เราบอกว่าลิมิตที่เราบอกว่า เอฟ ซี มีค่าเท่ากับสามนะคะ มีค่าเท่ากันหรือเปล่า ไม่เท่ากัน แสดงว่าตามบทนิยามแล้ว เอฟ ซี กับลิมิตของฟังก์ชัน เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เป็นไงนะคะ ไม่เท่ากัน เราก็จะสรุปได้เลยนะคะว่า นั่นคือ นั่นคือลิมิตของฟังก์ชัน เอฟ เอ็กซ์ ของเรานะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ c c ของเราตอนนี้เป็นสองนะคะ ไม่เท่ากับ f ที่ c c ของเราก็คือสองนะคะ ก็เลยสรุปได้ทันทีว่าดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องหรือเปล่า เราก็บอกว่าฟังก์ชัน f ที่โจทย์กำหนดให้ไม่ต่อเนื่องนะคะ ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองนะคะ ทันทีก็ให้เราเป็นไง พยายามคิดถึงบทนิยามนะคะว่าแรกหา เอฟ ซี หาค่าได้หรือเปล่า อันที่สองเราทำไง ดูลิมิต เอฟ ซี ว่าหาค่าได้หรือเปล่า เสร็จแล้วนำสองตัวมาพิจารณาว่าเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันก็ตอบว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ถ้าไม่เท่ากันเราก็ทำอะไรนะคะ ก็ตอบว่าเป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ เอฟ ซี see you.